สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์ค่ะ ว่างเว้นจากทำงานวันนี้แบบทำกับข้าวตอนค่ำเนอะมืดเลย อันนี้คือ ต้มขาหมูค่ะ หรือว่าต้มพะโล้นั่นเองนะคะ ป๊าดเต็มหม้อเลย หม้อบักใหญ่เลยเห็น ก็เอาไปแจกคนอื่นด้วยค่ะ อาจจะให้แบ่งให้พี่สาวด้วย แล้วก็ใครที่อยู่ละแวกนี้ก็มากินได้นะคะ เดี๋ยวแบ่งไปให้เด้อ แต่มันค่ำแล้วตอนเนี้ยคงคง จะได้ไปแจกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ใส่ไข่ประมาณหกลูกเจ็ดลูกเจ็ดลูกเนาะ เจ็ดลูกค่ะ อันนี้เริ่มจะสุกไวไหมเนี่ย นานนะเนี่ย เพราะว่ามันหม้อใหญ่มากเลยอะค่ะ เต็มหม้อเลยนะ นี่เลย เห็นบ่หูหลายแห้งไหม กินจังใดเบิดนี้บ่เบิดดอกค่ะ โอ้ อยากไปให้เพื่อนบ้านจังแต่ว่ามันเริ่มค่ำแล้วเนี่ย แต่เผื่อจะเสร็จมันก็นานโขอยู่ ไม่อยากจงไว้ก็คือต้มให้หมดทีเดียวเลยนะคะ รอกินเด้อผู้อยู่ใกล้ๆนี่เด้อ ตอนนี้เดือดผดๆๆๆเลยค่ะ มีฟองด้วย ดูมาดามใช้ความร้อนเร่งมากเลย เพราะมันค่ำแล้วค่ะตอนนี้ อุ้ย นี่เลยค่ะ เดือดพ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 ดเลยตอนนี้ นะคะ กับข้าวมาดามตอนแลง ทำไว้พรุ่งนี้ด้วยค่ะ แล้วก็แจกอันเพื่อนบ้านด้วยเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะแบ่งปันน้ำใจนะคะ แต่อาจจะเป็นพรุ่งนี้เนาะไปแจกอะหรือว่าอาจจะไม่ได้ไปค่ะ ยังไม่รู้เลย พรุ่งนี้ก็ขายของด้วยเนาะ แล้วก็ ว่าจะไปเอาตะไคร้มันมืดแล้วเนี่ย ไปกลางค่ำกลางคืนอีกแล้วงานนี้ เดือดพดๆๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ตั้งเวลาเรียบร้อยมาดามจะไปข้างนอกนะคะ คือ นี่ตั้งเวลาอุ้ยทำไมเหลือสิบนาทีไม่ใช่สิมันตัดเองนะเนี่ย อ่ะสี่สิบนาทีแล้วกันเนาะ สี่สิบนาทีความร้อนอยู่ที่โอ้สองร้อยเจ็ดสิบเยอะมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลดความร้อนความ นี่ก่อนลดก่อนนะคะ ลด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 ค่ะเพราะว่ามันเยอะเกินค่ะ เพราะเราไม่ได้อยู่จุดนี้เนาะอ่าร้อยยี่สิบ อาจจะร้อยหนึ่งก็ได้อะ เดี๋ยวกลับมาค่อยเพิ่มพลังงานใหม่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปเอาตะไคร้ก่อนเนาะกับใบมะกรูดค่ะไปอยู่ตรงโน้นเลยค่ะมืดแล้วตอนเนี้ย นู่นพูนโว้ย นี่เลยค่ะ ต้องเพิ่มซีอิ๊วสักหน่อยนะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยดำ เดี๋ยวเพิ่มซีอิ๊วก่อนเนาะ <laughs> นี่มาดาม ทำกับข้าว จะแจกหมดแถวนี้แต่ก็ค่ำแล้ว ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะ เมื่อกี้ไปเอาตะกร้าอ๋อไข่ค่อยมุ่น โอ้ ไข่มุ่นเลยอ่ะ มันเป็นฝีมือของเราเองนะเนี่ย จริงๆไม่น่าคนเขาหรอก โอ้ยไข่ไข่ไข่หายไปเลยคันนี้ ตายเลยไข่มุ่นอุ้ยปุ้ยเลยงานนี้ โอ้ละนอ ไม่เป็นไรนะคะ ฝีมือเนาะ กินเอง <laughs> รอสักพักนึงนะคะ ประมาณอีกสัก ครึ่งชั่วโมง ถ้าไม่พอเราก็เพิ่มได้ค่ะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้มันแฟบลง เพราะมาดามตักออกไปส่วนหนึ่งค่ะเมื่อกี้ค่ะ อันนี้จริงๆเหลือตั้งสิบแปดนาทีเนาะ แต่ว่า มันนานมากแล้วอะค่ะ เอาแค่นี้ก็พอเนาะ แค่นี้มันก็นุ่มแล้วนะคะ เมื่อกี้มาดามชิมเข้าไปค่ะ นุ่มอย่างดีแล้วค่ะ เตรียมตัวตักเสิร์ฟเลยนะคะ โอ้ยเนาะค่ำแล้ว ไข่ก็ได้ เบิ่งไข่ยังไม่ดำเลยค่ะ ไข่เนี่ย ไม่เป็นไรกินแบบนี้ก็ได้ เราไม่ได้ทำขายเนาะ จริงๆมันต้องให้นานกว่านี้เยอะสักพักอะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เรามันค่ำแล้วค่ะ มาดามก็ต้องรีบ เอ่อ ทำงานหลายอย่างอยู่นะคะ เหลืองานบ้านอีกหลายอย่างอยู่ เผื่อจะเสร็จเนาะค่ะเนาะ คุณลูกชายก็หิวข้าวแล้ว วันนี้มาดามทำกับข้าวสาย เอาคุณลูกชายตักสิคะ ตักเลย เออ ตักเลย ตักใส่จานเลย เอาไปไหนก็ตัก อ่ะ คุณลูกชายเอาเลยไปเอาไปไหน อืม อยากกินแบบไหนก็ตักเอา เอาเยอะเอาน้อยก็แล้วแต่ท่าน ไข่เอาไหมนะเอา คุณลูกชายนี่ โอ้ยเนาะ คุณแม่ก็มัวแต่ทำงานอยู่ ทำกับข้าวสายเลย โอ้โห อ่า ที่เหลือก็เก็บไปนี่แหละค่ะ ให้มันหมุนอุ้ยปุ้ยอย่างนี้แหละ หมายถึงว่าให้มันขวด เอ่อ พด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 อย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ ให้น้องหมานะคะเนาะ เพิ่นก็หิวเหมือนเราเหมือนกันนะคะ กินแซ่บๆค่ะ หมาก็กินอันขาหมูคือกันค่ะมื้อนี้ มาดามก็จะกินนิดนึงพอไม่กินเยอะนะคะ คลิปนี้มาดามขออนุญาตจบส่ำนี้เด้อค่ะ อยู่ดีมีแห้งเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ ค่ำคืนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บๆ